Happy birthday นะ ก็ เป็นเด็กดีนะ
เสียงต้องเล็กๆให้
เออเป็นเด็กดีนะ ผมพัง Happy birthday to you Happy birthday to you ขอบคุณค่ะ
Happy birthday ครับ Happy birthday โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ เธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปไป อะไรนะ พี่มิกซ์ พี่มิกซ์ครับ ฟิล์ม
ทำไมหน้าเขียวงั้นอ่ะ
พี่เตย สวย Happy birthday to you Happy birthday เฮ้ย ผิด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 
เร็วมาก
Happy birthday ครับ
Thank you bro
Happy birthday ครับ นี่อะไรน่ารักอ่ะ ดูสิ
ของใครของพี่เหรอ
ของของเพิร์ธไง
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ไม่ได้คนพูดคนเดียว
ทำไมอ่ะ ไม่รู้หรอกว่าวันวันต้องเจอกับอะไร
ลมมันตีมันมันกัด
จริงเหรอ
เออมันปิด
มันแรงขนาดนั้นเลย
โอ้โหลมที่ไอซ์แลนด์ ตัวปิวอ่ะ บอก เขาว่าตัวปิวปิวนะมึง
ชิลเกิน
รถแอร์พังรถนี้แหละถึงจะช่วยได้ แรงเห็นตาโง่
เฮ้ย tie-in หรือเปล่า
อะไรนะ
tie-in หรือเปล่า
ไม่ tie-in ของมันดีจริง ผมรู้มันไปใช้
เอ้ย
แดดยีนจำได้
อีกอีก ถ่ายอีก
เจอเจอ เย็นสบายแน่นอน สักพักแสบค่ะ
วันนี้นะคะ เอา Just in Love มาเสิร์ฟคุณเตยนะคะ เฮ้ย เป็นไงเธอ
อร่อยมากอะบ้าอร่อยมากหืม
โอ้โห ต้องกินอีกชิ้น โอ้โห เฮ้ย <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
คัดหน่อยเหรอ
คัดเหรอ ยังไม่ได้ถ่ายเลยค่ะเมื่อกี้ เฮ้ย ลมเย็นจังละ
อ้าวต้องผิงไฟเลยเนี่ย
ขนาดนั้นเหรอ
ขอบคุณงานจากแม่มา มาเลยโล
มาเลยจ้า
มาเลยโลฝุ่นโลร้อน
ลงมาก
ป่า ที่ป่าป่า
ยังไม่หมดเหรอ
ขอบคุณครับ